ตอนนี้นะครับเราอยู่บน local road นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็มีน้ำนะครับเริ่มทะลักเหมือนกันนะครับเราจะเห็นว่าข้างทางรถไฟนะครับเบี่ยงมาจากทางนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็น่าจะล้นมาจากคลองรังสิตนะครับตอนนี้ แล้วไหลไวมาก นะครับ สังเกตเลยครับว่าไหลไวมากๆนะครับ ดูจากน้ำนี่จะเห็นได้เลยนะครับ ครับผมแล้วพังออกมาตอนนี้คนหลายๆคนก็อยู่บนทางรถไฟนะครับ สังเกตได้ต้องอพยพโดยด่วนเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ local road นะฮะส่วน local road ตอนนี้นะครับด้านนี้ก็ ยังวิ่งได้นะครับปกตินะครับยาวจนไปถึงวัดรังสิตนะครับแล้วเลยวัดรังสิตนะครับเป็นต้นไปก็จะมีน้ำนะครับ น้ำท่วมหมดแล้ว นะครับ ดูได้นะครับส่วนจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทางด้านฝั่งนี้นะฮะ จะเห็นว่า มีมวลน้ำนะครับผม ทะลักนะครับ ลอดใต้นะครับสะพานข้ามทางรถไฟนะครับหน้าเมืองเอกตรงนี้นะครับด้วยกระแสที่แรงมากๆนะครับผมส่วนหนึ่งลงในบึงนะครับข้างวัดนะครับข้างร้านเหล้านะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือจะไหลไปเรื่อยๆนะครับผม นะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะโชคดีนิดนึงก็คือว่า local road มีสะพาน มีทางรถไฟนะครับด้านยาวป้องกันเอาไว้นะครับ ก็เห็นว่ายาวมากนะครับตอนนี้ผู้คนก็แตกตื่นนะครับ ต้องแบบมากันแบบเก็บไม่ทันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห น่ากลัวโคตร <laughs> นะฮะยาวไปเลยนะครับถนนตอนนี้นะครับก็ยังวิ่งได้เพราะฉะนั้นนักศึกษาม.รังสิตถ้าจะเข้ามาต้องใช้เส้นทางนี้เส้นทางเดียวแล้วนะครับ นะฮะถึงจะไม่อันตรายนะครับนี่คือในจุดแรกนะครับส่วนบนสะพานนะครับรถของทุกคนนะครับ ก็มาจอด ข้างบนกันหมดแล้วครับ นะฮะเพราะว่าลงจากสะพานนี้ไปนะครับน้ำเยอะมากนะครับ ดูนะครับ เราไปดูนะครับ ฮะปากทางนี้นะครับลงไปนะครับ น้ำเต็มเลยนะครับ นะฮะ เพราะมีมวลน้ำแรงมากนะครับ ทำให้ทางลงนะครับมีแต่น้ำ เฮ้ยลุงนี่มันเพิ่งท่วมเหรอครับ อ๋อมันแตกมาใช่ไหม
มาตอนกี่โมงอะคะ
โอ้โหปลิวทุกอย่างนะครับ
ไหลเร็ว
ไหลเร็วมากครับ
มาจากข้างนอก
อันนี้เป็นการเคลียร์ขยะเลยนะครับ ไหลเร็วมากนะครับ ร้านเหล้าปิดแน่นอนครับ
เหล็กใสเหล็กใส
นะฮะ
ไม่แช่น้
ครับ
ำข้างหน้าใช่ค่ะ
แต่เข้ามาในซอยก็ครึ่งรถถ้ามอเตอร์ไซค์ครึ่งรถ
รถผมแล้วเปิดประตูไม่ได้น้ำเข้า
โอ้ย จะเห็นว่าพอลงจากตีนสะพาน
ออกไม่ได้เลยหาทางออกใหม่เนี่ยทางนี้ไม่ผ่าน
local road นะพี่ต้อง local road อย่างเดียวเลย ตรงไปทางนู้นแล้วก็ข้ามสะพานอีกสะพานเลี้ยวซ้าย
สะพานเลี้ยวซ้าย ลงสะพานเลี้ยว
ข้ามสะพานนี้เสร็จแล้วไปอีกสะพานหนึ่งครับแล้วเลี้ยวซ้าย
สะพานหน้าวัดอะค่ะเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเสร็จจะมีซอย5 บาทแล้วพี่ออกซอย5 บาทแล้วก็เลียบทางนู้นพี่จะออกไปทางนู้นนะ ลองถามใครก็ได้พี่ ครับ นะครับตอนนี้น้ำนะครับมวลน้ำ เข้ามานะครับตีถนนเลยนะครับมีการยืนยันแล้วนะครับว่าไม่สามารถที่จะข้ามผ่านไปได้นะครับตอนนี้อยู่ที่ตีนสะพานเท่านั้นนะครับ เราจะไปชิลเล่นนะครับ ลุยไปทางนี้นะฮะ สังเกตว่าน้ำแรงมากครับ
ต่ำสุดคือตรงนี้ ต่ำสุดคือตรงนี้
นะฮะ
ไปสายไปสายสายเล่า
เหล็กไซร้านเหล้านะครับ กิจการล่มจมครับ โอ้ยโป๊ะใครลอยอยู่งุ้น <laughs> มีโป๊ะข้ามฟากด้วย
น่ารักอะดูดิต่อโป๊กันหมด
ดู มีโป๊ะ
เออ
มีโป๊ะขนโอ้ข้ามคลองครับโป๊ะ โอ้โห มันจะหนีกันขนาดนั้นร้านเหล้า มิดนะครับถนนตอนนี้เละตุ้มเป๊ะ
เนี่ยเดินข้ามฝั่งนู้น
ไปไม่ได้เลยครับตอนนี้รถใหญ่นะครับเขาบอกแล้วครับว่าหน้าปากซอยครับ ถ้ามอไซค์ครึ่งคัน
ครึ่งรถจริงๆครึ่งล้อ
พายเรือกันแล้วครับ
พายเรือเขาพายเรือ
พายเรือแล้ว
เขาใช้เรือใช่ไหม
น้องหน้าปั๊มนี่ครึ่งรถไหม ครึ่งรถมอไซค์ไหม
ครึ่งครับ
เยี่ยม
เส้นวิภามันท่วมไปถึงเส้นถึงไหนอะคะเลยปั๊มไปปะ เลยไปถึง
วิภาวดีรังสิตคือมันก็ท่วม เส้นใหญ่ครับ อ๋อ
ถึงไหนอะคะถึงหน้าเซีย
โอ้ แม่คุณเอ้ยโอ้ยเฮียแม่งทุโอ้ดูลึกแม่ง ได้ลงโคโรสอย่างเดียว
ครับผมบางคนเราไปเอาพันเปมา
พอข้างหลังท่วมตรงนี้มิดเยี่ยม <laughs> ท่วมหมดครับตอนนี้
นั่นแหละไม่กระมังแล้วเอาโฟมพายเอา
เห็นได้ชัดเจนครับ อันนี้นะครับ
น้ำมันยัง
ไหลเร็วมากอยู่บนสะพานนะครับข้ามทางรถไฟ ตอนนี้ถ้าใครกระโดดลงไปตรงนี้ปั๊บ จม <laughs> เพราะดูจากกระแสน้ำที่ไหล
แต่ไม่ตายนะคะ แต่ไม่ตายนะคะ
โอ้โห
จมแต่ไหลตามน้ำ
ขยะเพียบนะครับตอนนี้ สังเกตได้เลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างสะพานนะครับตรงทางรถไฟนะครับจะเห็นได้ว่าชาวบ้านขนของมาริมทางรถไฟนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือน้ำอยู่ด้านหลังนะครับพี่ๆป้าๆนะครับ โอ้โหแค่อกครับถ้าลงไปอกเลยครับเพราะนั้นชาวบ้านอยู่ไม่ได้วันนี้ต้องนอนกันอยู่กลางรถไฟเลย นะครับน่ากลัวมากขอบอก
เรามีที่ชาวบ้านอยู่
นะครับ มาแล้วนะครับมันมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เมืองเอกต้องเฝ้าระวังอย่างสุดๆครับ ขับรถนี้ ตอนนี้เราขับรถเลาะมาเรื่อยๆนะครับเราจะเห็นมวลน้ำนะครับข้ามฝั่งนะครับจากทางรถไฟนะครับเข้าท่วมจะไปลงคลองรังสิตนะครับ
ไหนขับไม่ลงหรือ
ลงคลองรังสิตนะฮะที่เป็นวัดตรงวัดรังสิตนะครับแน่ๆนะครับตอนนี้หนีไม่พ้นแน่
คลองเปรมค่ะ
ซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะครับ เราก็ขับมาเรื่อยๆนะครับจะเห็นขับมาทาง local road นะครับเลียบทางรถไฟมาเรื่อยๆ นะครับก็ทุกคนตอนนี้กังวลใจอย่างมากนะครับ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แห้งนะครับผมก่อนจะเลี้ยวเข้าวัดรังสิตนะฮะแต่มวลน้ำนะครับก็เริ่มข้ามถนนแล้ว นะครับ เริ่มข้ามถนนแล้ว นะตอนนี้มีการถมทรายปิดรู ทรายปิดรู ตรงนี้ นะฮะ จะสังเกตว่าถ้าเลยจากวัดรังสิตไปนะครับ ถ้าเลยทางวัดรังสิตไปด้านหน้านะครับข้ามสะพานไปหน่อยนึงนี่คือ ครึ่งล้อรถครับแน่นอนนะครับอันนี้เป็นทางเข้าวัดรังสิตนะครับเดี๋ยวเราจะเลาะไป
รู้ไหน
จะสังเกตว่าน้ำไหลนะครับข้ามฝั่งมานะครับข้ามมา น้ำไหลอยู่ตลอดนะครับ เราก็ลงไปครับ ดูรถครับ ลงไปจมอยู่เหมือนกันครับ ครึ่งล้อครับ แต่มีแค่ช่วงเดียวเท่านั้นนะฮะ นะครับ ตรงนี้นะครับมีอยู่ช่วงเดียวเท่านั้นโอ้ยโอ้ย
เก่งก็จะถาม
<laughs> ตกล่อง โอเคครับ นี่ก็มาที่วัดรังสิตนะครับ วนเวียนอยู่ในวัดรังสิตนะครับหลังจากนั้นนะฮะเราจะมาดูปริมาณน้ำนะครับที่ บนสะพานนะครับวัดรังสิตนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ให้อาหารปลาไหมคะ
ดูครับอาหารปลาก็ยังให้ได้นะครับก็ยังโอเคนะครับมีระดับน้ำขึ้นแต่ก็ยังปกตินะครับ
นี่คือคลองเปรม
นะฮะอันนี้คลองเปรมเหรอ
คลองเปรมพี่ใช่
อ๋อนะครับนี่นะฮะ
คลองหน้าที่น้ำมันไหลลงมาแล้วจะลงเนี่ย
อ๋อโอเคนะครับ
นี่คลองที่เราเหลือคลองสุดท้ายที่เราต้องเป็นความหวัง
คาดว่าเดี๋ยวมันต้องมาแน่ นะครับแล้วก็เลียบมาทางวัดรังสิตถนนตรงนี้นะครับก็ยังใช้การได้ปกตินะครับยังไม่มีน้ำท่วมครับดูชุมชนนะครับน้ำเริ่ม มาใต้แล้วนะครับ ดูชุมชนแถววัดรังสิตนะครับ น้ำเริ่มเอ่อแล้ว
ที่เราใช้ไม่ได้น้ำสูงต่ำๆตลอดเวลา
นะครับ มาแล้วครับ บ้านทุกหลังนะฮะตอนนี้ก็ต้องเตรียมตัวนะครับของก็ต้องเตรียมเก็บนะครับเพราะว่าถ้ามีมวลน้ำไหลลงมาที่คลองเปรมนะครับตรงข้างวัดรังสิตนะครับรับประกันครับตูมตามครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เริ่มเข้าแล้วครับ
เออที่คลองขึ้นไปแล้ว
นะ สังเกตได้เลยนะครับ
มา